เอาละครับประเด็นต่อมาที่เป็นแชร์กระหน่ำนะครับกับความสะเพร่าหรือเจตนาบางอย่างแฝงของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับนี่ในเนื้อหาของ
ครับ
manager ลงไว้นะครับที่นำฉลากยากินมาแปะทับคาลามาย
อืม
นะครับซึ่งเป็นยาใช้ภายนอกส่งผลให้เด็กอายุประมาณไม่ถึงหนึ่งขวบต้องเข้าโรงพยาบาลนอน admit เลยนะครับทีนี้นะครับ
ครับ
เนื้อหารายละเอียดนะครับบอกว่าผู้ใช้ Facebook นะครับนามหนึ่งนะฮะได้โพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์ความผิดพลาดติดฉลากยาผิดของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับได้โพสต์ไว้บอกว่าอุทาหรณ์เตือนทุกท่านวันนี้ฉันพาลูกชายมาโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเพื่อมาตรวจผลตรวจหมอบอกว่าเป็นปอดบวมเลยให้พ่นยาสองครั้งและให้ยากลับไปกินที่บ้านจากนั้นเมื่อประมาณหกโมงเย็นฉันก็พาลูกชายมาอีกครั้งเพื่อมาพ่นยาอีกครั้งโดยยังไม่ได้ดูยาที่อยู่ในถุงของเมื่อเช้านี้พอใกล้เวลาจะนอนฉันก็เปิดดูยาที่อยู่ในถุงนั้นเพื่ออ่านว่ายากินก่อนนอนมีไหมสรุปว่ามียากินก่อนนอนประมาณสามตัวยาโดยหนึ่งในนั้นก็คือยาขยายหลอดลมฉันจึงเปิดขวดป้อนลูกชายโดยตามสติกเกอร์ที่ทางโรงพยาบาลแปะมาให้กินครึ่งช้อนชาเช้าเย็นก่อนนอนฉันจึงป้อนลูกชายตามสติกเกอร์นั้นจากนั้นลูกชายก็ตัวสั่นฉันเลยรู้สึกว่ายามีกลิ่นแปลกๆลองชิมเองรสชาติและกลิ่นเหมือนไม่ใช่ยาของเด็กวัยไม่ถึงหนึ่งขวบเลยฉีกสติกเกอร์ที่โรงพยาบาลแปะออกมาดูเพื่ออ่านสติกเกอร์ที่ติดมากับขวดยาข้างในนะฮะฉันตกใจมากเพราะยาที่โรงพยาบาลให้ลูกชายกินเป็นยาคาลามายนะครับแก้อาการผดผื่นคันลมพิษซึ่งเป็นยาภายนอกห้ามรับประทานทำไมถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้และจะทำยังไงต่อไปตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วนะครับนายแพทย์อิรฟาน
ครับผม
หะยีแตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบาเจาะครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับคุณหมอครับเบื้องต้นนี้ได้ผมได้อ่านข้อความของคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับที่พาเด็กลูกชายวัยไม่ถึงหนึ่งขวบเนี่ยไปโรงพยาบาลรับยาปรากฏว่าโรงพยาบาลแปะยาผิดก็อยากจะถามคุณหมอครับว่าขั้นตอนของการแปะฉลากยาในโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นยังไงฮะคุณหมอ
อ่าเป็นเอ่อต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเอ่อกระบวนการการติดฉลากยาของทุกๆโรงพยาบาลนะครับก็จะมีมาตรฐานในระดับหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นกระบวนการตั้งแต่การสั่งยาของแพทย์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีใบสั่งยาออกมาการเอ่อออกใบสั่งยาแล้วเนี่ยจะจะสู่ห้องยาพอไปสู่ห้องยาแล้วเนี่ยก็จะมีคนรับคนรับใบสั่งยาหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคนจัดยาเป็นคนละจุดกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อคนจัดยาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคนที่จะตรวจสอบแล้วก็รวมไปถึงคนที่จ่ายยาเนี่ยแต่ละกระบวนการเนี่ยจะเป็นคนละคนซึ่งจะมาตรวจสอบซึ่งกันและกันนะครับก็ก็จะบอกให้พวกเราได้สบายใจนิดนึงว่าด้วยกระบวนการถ้าหากว่าโรงพยาบาลถ้าทำตามคุณภาพตามตามขั้นตอนเหล่านี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ยจะมีน้อยมากนะครับ
ครับอืมตามขั้นตอน
ก็ เหตุเหตุของของที่เกิดขึ้นเนี่ยผมผมผมคงไม่ไม่ไม่วิเคราะห์มากนะครับ ซึ่ง
ครับ
ผมก็มีโอกาสที่จะพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการแล้วเนี่ยผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่เกิดเหตุนะครับ
ครับ
เขาก็บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดจริงๆโรงพยาบาลก็ยอมรับแล้วก็ได้ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ปรึกษากับหมอผู้เชี่ยวชาญนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าก็ก็ไม่มีข้อเสียหายที่ร้ายแรงอะไรนะครับ ก็ได้ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ เกิดว่ามีอะไรที่มันเป็นผลข้างเคียงต่อมาก็โรงพยาบาลเขายินดีรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ ก็เขาบอกนะครับว่าเป็นเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็จะบอกให้เราสบายใจเนื่องด้วยกระบวนการของโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการทวนสอบในหลายหลายระดับนะครับ
ครับผม
ก็เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบของโรงพยาบาลที่ได้ทำตามระบบ <laughs> เน้นว่าได้ทำตามระบบนะครับแต่ถ้าว่ามีข้อผิดพลาดเนี่ยก็ต้องมามีกระบวนการตรวจสอบกันต่อไปแหละนะครับ
ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ
ครับผม ครับ
คุณหมอครับ ถ้าอย่างเช่นในข่าวเนี่ยบอกว่าคาลาไมน์เป็นยาภายนอก ถ้าเรากินเข้าไปเหมือนว่าถ้าเป็นเด็กแล้วถ้าเป็นคนโตกินเนี่ยจะมีอาการยังไงฮะ
เออโดยทั่วไปนะครับว่ายา ยาภายนอกเนี่ยก็ ฤทธิ์ของมันเนี่ยก็จะ ไม่เหมาะสมต่อการกินด้วยสภาพของตัวยา แล้วก็ด้วยการระคายเคืองของระบบลำไส้ด้วยฤทธิ์ของยา แล้วก็อีกหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแล้วแต่ตัวยานะครับ
ครับ
แล้วแต่ตัวยาว่ามันยาตัวนั้นเนี่ยคืออะไรนี่คือคือที่ตัวยานะครับ อันที่สองคือเรื่องของปริมาณปริมาณว่ากินไปเยอะแค่ไหนด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็ด้วยด้วยด้วยสภาพของคาลาไมน์เนี่ยก็ปรากฏว่าก็ก็ไม่ได้มีผลทางด้านการระคายเคืองระบบลำไส้มากนัก แล้วก็การดูดซึมเนี่ยก็จะทำให้มีผลต่อร่างกายเนี่ยไม่มากนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพิษวิทยาที่เขาได้วิเคราะห์กันที่ซึ่งเขาสามารถที่จะให้ข้อมูลได้ละเอียดกว่านี้นะครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม
แต่ว่าโดยรวมโดยเบื้องต้นเนี่ยผมสามารถให้ได้ข้อมูลได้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 ให้เราสบายใจนิดนึงตรงนั้น แต่ไม่ใช่ว่าคือยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่ามันมีพิษน้อยพิษมากเนี่ยแต่ยาภายนอกเนี่ยก็ไม่ไม่ได้อยู่แล้วนะ
ครับ
ครับผม ทีนี้ฮะเคสดังกล่าวเนี่ยโชคดีว่ามันเป็นยาใช้ภายนอก แล้วก็เป็นมีอยู่บรรจุในขวด พอแกะมาปุ๊บก็เจอฉลากตัวจริงทำให้รู้ว่ามันคือยาอะไร แต่ถ้าสมมุติว่ามีอีกกรณีสมมุติว่าเป็นยาเม็ดนะฮะที่เป็นการแบ่งบรรจุมาสั่งมา และถ้าสั่งผิดอย่างเงี้ยฮะมีการบรรจุมาผิด อันนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ
มันเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นความไอ้นี่นี่ต้องต้องบอกนะครับว่าถ้าหากว่าเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความบกพร่องที่รุนแรง คือถ้าหากว่าในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีระบบบริหารความเสี่ยงอยู่นะครับ
ครับ
ว่าถ้าหากว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นอุบัติการณ์ที่ร้ายแรงมากนะครับ ถึงแม้ว่ายาที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นแค่ยาธรรมดาธรรมดา แต่เรื่องของการสลับยาการติดยาผิดเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะ
ครับผม
จะเป็นที่ร้ายแรงถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ยาพาราติดฉลากผิดว่าเป็นยายายาแค่มึนหัวแค่เนี้ยแค่นะแค่แค่
อืม
อืม
บอกว่าแค่ปวดกับแค่มึนหัวเนี่ยซึ่งมันก็ฤทธิ์ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากไม่ได้ผลมีอันตรายร้ายแรงแต่ว่าเรื่องของการติดฉลากฉลากยาผิดเนี่ยจะเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะครับ
ครับ
ครับ
ในทางทางทางระบบคุณภาพของโรงพยาบาลนะครับ
ครับ คุณหมอครับ เมื่ออันนี้พูดถึงในกรณีโรงพยาบาล หากบุคคลทั่วไปไปซื้อตามร้านขายยาหรือไปหาหมอตามคลินิกเนี่ย คุณภาพมาตรฐานเนี่ยใกล้เคียงกันไหมฮะหรือเหมือนกันไหมครับ
ก็ถ้าหากว่าเป็นตัวยาที่ถูกระบุชื่อชนิดยาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณภาพจะไม่ต่างกันมากครับ
ครับ
นอกจากว่าเรื่องของชนิดของยาซึ่งเราไม่รู้แล้วก็บอกไปว่าเช่นว่ามีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนเราบอกไปแค่นั้นเนี่ยก็ยาเนี่ยจะได้มาหลากหลายมากบางคนได้ยาฆ่าเชื้อบางคนไม่ได้ยาฆ่าเชื้อบางคนได้ยาอื่นๆอีกเนี่ยซึ่งมันจะหลากหลายมากตรงนี้เราจะเป็นความแตกต่างซึ่งก็โดยระบบเนี่ยก็คือแนะนำว่าถ้าหากว่าไข้กินยาพื้นฐานที่เราสามารถใช้รู้จักกันโดยทั่วไปเช่นยาพารากินยาแก้มึนหัวแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยก็แนะนำว่าไปปรึกษาแพทย์หรือไม่ก็เภสัชกรนิดนึงนะครับว่าเพราะตัวยาเนี่ยมันเยอะมากและผลกระทบมันก็เยอะนะครับกินยาผิดกินยาถูกเนี่ยมันมันหลายอย่างนะครับหลายเรื่องนะครับ
อืม อืม
ครับผมครับ
ครับ
สุดท้ายฮะคุณหมอมีข้อแนะนำอย่างไรครับ เกี่ยวกับประชาชนฮะพอเวลาได้รับยามาเนี่ยจะมีการตรวจสอบมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างอะครับผม
ก็เรื่องของการได้รับยามาเนี่ยก็ขอให้เราดูนิดนึงโดยเฉพาะในระหว่างที่ แพทย์หรือเภสัชกรที่เขากำลังจ่ายยาอยู่เนี่ยในกระบวนการตรงนี้เนี่ยเภสัชกรเขาจะอธิบายให้ยาตัวไหนรับประทานแบบไหนด้วยปริมาณเท่าไหร่เนี่ยขอให้ทำความเข้าใจหน้าตรงนั้นเลยนะครับแล้วตรงนั้นว่าเอ๊ะนี่ใช่หรือเปล่าแล้วฉลากยามันไม่ชัดเจนยาตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการคือบางครั้งเนี่ยฉลากยาอาจจะระบุไม่ละเอียดอันนี้ต้องต้องคุยให้เข้าใจนะครับ
ครับ อืมครับ
ครับ อืม
แล้วก็อันที่สองเนี่ยแนะนำว่าให้พวกเราเนี่ยเอ่อโดยปกติโดยมาตรฐานของฉลากยาเนี่ยจะต้องมีเบอร์อ้างอิงเบอร์โทรที่สามารถจะโทรปรึกษากับห้องยาได้หรือไม่ก็คุณหมอได้
อืม ครับ
ถ้าหากว่าเขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่อ้างอิงเนี่ยเราควรที่จะถามเพื่อที่จะมีอะไรเนี่ยสามารถปรึกษาได้นะครับก็อันนั้นคือเป็นอีกกระบวนการหนึ่งอันที่สามถ้าหากว่าไปถึงที่บ้านแล้วมีการเริ่มรับประทานยาแล้วเนี่ยเกิดว่ามีอาการข้างเคียงเช่นว่าเวียนหัวเยอะหรือไม่ก็ผื่นขึ้นมีอาการของแพ้ยามีหน้าบวมอะไรพวกนี้ก็ให้หยุดยาทันทีนะครับหยุดยาทันทีแล้วก็รีบปรึกษานะครับก็
ครับ
อันต่อมาเนี่ยถ้าหากว่า สามารถที่จะ คือเป็นด้วยกระบวนการที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าถ้าว่าเราสามารถที่จะแยกได้ว่ายาฉลากยาแบบไหนที่เป็นยาภายนอกฉลากยาแบบไหนที่เป็นยารับประทานเนี่ยก็สามารถที่จะแยกกันได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับด้วยลักษณะของการผลิตยาปัจจุบันเนี่ยมันมีกระบวนการที่สามารถที่จะแยกโดยไม่ยากแล้วนอกจากว่าจะเป็นยาที่มีการแบ่งบรรจุไม่มีฉลากยาตัวจริงจากผู้ผลิตอันนี้ก็จะยากขึ้นนิดนึงนะครับ
ครับผม
ก็เรื่องนี้เนี่ยก็ถ้าว่าเราระมัดระวังกันพอสมควรก็ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับก็อย่าลืมที่ก็ขอดุอานะว่าอัลลอฮ์คุ้มอยากจะให้อัลลอฮ์คุ้มครองพวกเรานะครับ
ครับผมครับครับวันนี้
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ก็ก็อีกนิดนึงนะว่าสำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากจะพยายามที่จะรักษาสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่ทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงอยู่เสมอพยายามพึ่งพิงยาให้ให้น้อยที่สุดนะครับ
ครับผม ครับสุลลาวัส
ออกกำลังกาย
อืมครับ
เพราะว่า
นะฮะ
ใช่ออกกำลังกายทานน้ำเยอะๆอะไรพวกนี้ครับก็ถ้าว่าเจ็บป่วยเนี่ยก็ทานยาได้นะครับแต่ว่าไม่ไม่ควรที่จะใช้ยาที่มันเกินเลยขอบเขตมากเกินไปอยากจะใช้ยาแรงยาพวกนี้ก็ต้องปรึกษาผู้ที่
ครับ อืม
อืม
รู้นิดนึงนะครับ
ครับผมครับ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่ให้เกียรติในรายการแล้วก็ให้ความรู้พี่น้องประชาชนครับ
ครับ ญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
ครับอินชาอัลลอฮ์
ครับ
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์